ททท.ปักหมุดทุ่งทานตะวันแปลงใหญ่หนึ่งในห้าซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดลพบุรีขานรับนโยบายกระตุ้นการท่องเที่ยวของไทยครับ ที่ไร่คุณลำยองตำบลมะนาวหวานอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี นางอารีฤกษภาพ ผู้อำนวยการสำนักงานททท.สำนักงานลพบุรี พร้อมเกษตรกรผู้ปลูกทานตะวันเพื่อการท่องเที่ยวหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันปักหมุดเปิดแหล่งท่องเที่ยว Amazing Thailand ต้อนรับลมหนาวทุ่งทานตะวันแปลงใหญ่ที่กำลังบานสะพรั่ง ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในห้าซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดลพบุรี ภายในแปลงเกษตรกรก็จะปรับแต่งพื้นที่สร้างเส้นทางภายในแปลงปลูก พร้อมกับจัด prop นะครับเท่ๆเก๋ๆเป็นมุมต่างๆ ไว้ให้นักท่องเที่ยวไว้ถ่ายรูปกัน มีบันไดสูงสำหรับให้นักท่องเที่ยวไปชมทุ่งและเก็บภาพในมุมสูงด้วยครับ
นอกจากนี้ยังมีรถไถเพื่อการเกษตร รถสองแถวโบราณแบบคลาสสิก และรถ เอ ที วี แบบสี่ล้อคอยให้บริการแก่นักท่องเที่ยว และด้านหลังของทุ่งทานตะวันแปลงนี้จะมีฉากหลังเป็นภูเขาสูง ที่ชาวบ้านเรียกกันว่าเขาพระยาเดินธง ตัดกับท้องฟ้าสีคราม ก็ถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของทุ่งทานตะวันแปลงนี้สำหรับท่านที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลด้านการท่องเที่ยวเพิ่มเติมได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลพบุรี โทร ศูนย์ สาม หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก ต่อ เจ็ด หรือ Facebook Fanpage ททท.สำนักงานลพบุรีค่ะ
แหมเหลืองอารามเลยนะครับ เต็มท้องทุ่งตัดกับวิวทิวทัศน์เขาพญาเดินธงด้านหลังของจังหวัดลพบุรี สามารถไปเที่ยวกันได้จนถึงสิ้นปีนี้นะครับ